สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงได้รับพระกรุณาคุณเป็นล้นพ้นจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศที่ประทานพระวโรกาสให้เข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลสัมภาษณ์เกี่ยวกับพระกรณียกิจและการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ก็ขอเชิญร่วมชื่นชมพระบารมีและติดตามพระกรณียกิจที่ทรงรับ เพื่อช่วยซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยไปกับเราได้แล้วค่ะ
จะห่างแค่ไหน ไม่เจอกันแสนนาน จะมาปลอบขวัญฉันขอเช็ดน้ำตา อยากให้เธอยิ้ม และได้มีชีวิตที่ดีกว่า จะมาเมื่อเวลา ที่เพื่อนมีภัย เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อมชั้นหม่อมหลวงสราลีกิติยากร พิธีกรดำเนินรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อ ขอประทานพระอนุญาตทูลสัมภาษณ์ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับพระกรณียกิจและการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ในด้านแนวทางการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลดอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เกล้ากระหม่อมชั้นขอประทานพระอนุญาตใช้คำสามัญตลอดการสัมภาษณ์ ควรมิควรและแต่จะโปรด
ได้จ้ะ
เท่าที่ได้ติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิทราบมาว่ามีแนวทางที่ทรงช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลดเพิ่มเติมจากที่เคยทรงทำทรงมีอีกหลายโครงการใช่ไหมเพคะ
ใช่จ้ะ ก็จะทำ ในต่างลักษณะกันแล้วแต่พื้นที่นะจ๊ะ ที่พี่ทำอยู่ในโครงการตอนนี้ก็ จะมีในเรื่องของกระชังปลา เพื่อนพึ่งพา ซึ่งจะได้ นำมาเป็นอาหารให้ชุมชน แล้วก็ ที่ทำต่อมา ก็จะมีเรื่อง แพผักลอยน้ำ แล้วก็จะมีเรื่องของคลังอาหาร สำหรับชุมชน คือประชาชนสามารถมาเบิกอาหารได้ตลอดนะแล้วก็โครงการขวัญข้าว เพื่อนพึ่งพา ในการปลูกข้าว นะมีพันธุ์ข้าวพิเศษ ที่ทนน้ำ แล้วก็ทนแมลง แล้วก็จะมีในเรื่องของ บ้านนะฮะ ถาวร
โอ้โห มีโครงการเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะเพคะ และอย่างโครงการบ้านชีวิตใหม่ เพิ่งเริ่มในปีนี้เลยหรือเปล่าเพคะ
ก็เริ่มเมื่อ ปี 2554 นี้ ตอนเกิดเหตุการณ์อุทกภัยทางภาคใต้ ก็ในช่วงที่มีดินถล่ม น้ำพัด ดินลงมา ทำลายทรัพย์สินชาวบ้านที่ จังหวัดกระบี่ ก็เริ่มทำบ้าน ถาวร ครั้งแรกที่ทำ ซึ่งแต่ก่อนนี้จะทำบ้านน็อกดาวน์ซึ่งเป็นบ้านพักชั่วคราว แต่ก็เกือบเหมือนถาวรเหมือนกัน คือว่า ให้เขาอยู่จนกว่าเขาจะขยับขยาย ตัวเองได้ถึงจะเอาคืน แล้วก็เอาบ้านนี้ไปสร้างที่อื่นให้ประชาชนต่อไป
โครงการสร้างบ้านถาวรทางมูลนิธิเองนี่เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพคะ
ไม่จ้ะ ก็จะมีหลายภาคส่วน มาช่วยกัน ผู้ออกแบบ ผู้สร้างบ้าน ตลอดจนประชาชน ร่วมกันทำด้วย เรียกว่าสามัคคีกันทำ ตลอดจนบางทีเพื่อนบ้านของผู้ประสบภัยเองนะก็มาช่วยด้วย เราถึงเรียกว่าบ้านชีวิตใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำพิธีมอบ บ้านที่ทางภาคใต้เนี่ยก็ตอนนี้ก็จะทำบ้านเพิ่มเติม ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็จะให้ชื่อบ้านว่า บ้านเพื่อนพึ่งพา น้ำใจไทย
จะอยู่ที่ไหน จะไกลเพียงไหนกัน ถ้าหากว่าฉันรู้ว่าเธอลำบาก จะตามไปหา พร้อมพากายและใจเอาไปฝาก สุดขอบฟ้าไกลๆฉันก็จะมา จะห่างแค่ไหน
อ๋อของปึงป่าเขาให้มาทหารก็ยกให้ในภายในเดือนหนึ่ง แต่ถึงปีก็อยู่กันสี่คน บ้านหลังนี้หัวหน้าครอบครัวคือนายประสานสี่จันทร์ค่ะก็อยู่กันบายเลยตอนนี้ชอบด้วย <laughs> ชอบอยู่มันสูงไกลน้ำด้วยช่วงว่าน้ำไป มาที่นี่คงจะปลอดภัย <laughs>
เราเคยดูในทีวีว่าเรามีความเดือดร้อน เขาก็มีมูลนิธิเข้ามาช่วย แต่วันนี้เรามาเกิดกับบ้านเราก็รู้สึกว่าดีใจนะ เราได้บ้านที่แบบเป็นของมูลนิธิได้ของพระองค์มาแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะว่า ทุกคนยังมองเห็น ถึงแม้ว่าเรามีความทุกข์แต่ก็ในความทุกข์นี้ก็มีความสุขใจที่อยู่ได้ติดในใจไปตลอดชีวิตว่าน้ำพระทัยของท่านอะอยู่ในใจเสมอว่าให้เหมือนให้ชีวิตให้ความรู้ความสุขความสนุกความรู้สึกที่ดี กลับมาค่ะโดยว่าเราไม่ท้อแล้วนะ เขาทุกคนก็ยังให้ความ ร่วมมือช่วยกันถึงแม้ว่าจะเป็น วันที่เขาทำงานแต่เขาก็ต้องมาช่วยเราให้เรามีความสุขและยิ้มขึ้นมาได้อะค่ะ
สร้าง1 เดือนครับ ทหารกองทหารช่างพันที่5ครับช.1,500มาสร้าง แผ่นนี้คือแผ่นศิลาฤกษ์ครับ ที่พระองค์ประทานมาให้ครับ จากจุดเริ่มต้น ก็กำลังใจครับ ที่เพื่อนพึ่งพาให้ผมมาตลอด การคือเป็นอยู่พออยู่พอกินตรงนี้ครับ ฟื้นฟูได้ไปเรื่อยๆ
ที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้ง
สนับสนุนโดย
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ มาร่วมพลิกใจกับปตท.
ช็อปชิมชิลกับ
เมืองไทยประกันชีวิต
AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
เราเชื่อเหมือนกับทุกคน ว่าพรุ่งนี้จะยังมีชีวิตและความหวัง จะยังมีรอยยิ้มและความสว่างไสว และมีอนาคตของประเทศไทย รอเราอยู่ในทุกที่ แต่ทั้งหมด ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ กลุ่มปตท.ขอร่วมพลังกับคนไทยเริ่มต้นฟื้นฟูและเยียวยาเพื่อให้ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา กลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืน
Just wanna know how could love come to me? It came by chance or came with some reasons. I can feel love the first time that I saw you. You've changed my life, you're always my sunshine. I love you so, and I just want you to know.
สะอาดใสมั่นใจได้ น้ำดื่มช้าง
โครงการเมืองไทยวัยเก๋าคุ้มครองชีวิตสูงสุด 200,000 บาท และกรณีอุบัติเหตุสาธารณะ รับเป็น2เท่าเลย อายุ 50 ถึง 75 ปีก็ยังทำได้ อายุ 90 รับเงินครบสัญญา ขอบใจ อย่างผมเบี้ยประกันเพียงวันละ6 บาท
ป้าทำแล้วไม่แพงไม่ต้องตรวจและไม่มีคำถามสุขภาพด้วย
เตรียมพร้อมวันนี้ วันหน้าก็สบาย
เมืองไทยประกันชีวิต
เราเชื่อว่า
ทุกคนต้องการโอกาส
สวัสดีค่ะ ที่ธนชาติเราเชื่อในสิ่งเดียวกัน
วันนี้เราจึงพร้อมทุกพลังการเงิน เพื่อให้อิสระที่มากกว่ากับทุกโอกาสของคุณ
โอนให้แล้วนะคะแม่ ได้รับแล้วนะลูก
ขอบคุณมากเลย
พี่ครับ นี่ฝากให้น้องผมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ธนาคารธนชาติ
พร้อมเพื่อโอกาสของคุณ
สนับสนุนโดยพลิกทุกข์เป็นสุขเริ่มที่ใจรู้จักพอมาร่วมพลิกใจกับปตท.
ไวตามิลบิ๊กสูตรข้าวบาเล่และมอลต์
ก็มาตามสัญญาแล้วก็นำของมา แจกสำหรับผู้ที่เดือดร้อน แล้วก็ผู้ที่ บ้านเสียหาย ก็ทำบ้านให้ ก็หวังว่าคงจะอยู่ได้อย่าง สบายแบบพอเพียงนะคะ ก็มีอะไรที่จะให้ ช่วยเหลือ หรืออะไรก็บอกมาได้นะคะ เพราะจะได้ช่วยกันนะ
บ้านชีวิตใหม่เพื่อนพึ่งพามีความพิเศษแตกต่างจากบ้านอื่นๆทั่วไปอย่างไรบ้างไหมคะ
ก็ในเรื่องของการออกแบบบ้านนะ ซึ่งสามารถขยาย ต่อเติมได้ แล้วก็ หลังคา ซึ่งเป็นทำจากเราเรียกหลังคาเขียวทำมาจากกล่องนมที่เรารีไซเคิลมาทำ นอกจากนั้นนี่ก็จะมีการ เตรียมอุปกรณ์ครัวให้แก่ชาวบ้านแจกให้เขานะ แล้วก็มีทำกรมธรรม์ประกันภัย แล้วก็ทำ สวนผักเกษตรพอเพียง ให้เขาได้เรียนรู้ด้วย
ฟังแล้วก็เลยทำให้ทราบว่าพี่สมทรงได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้แล้วก็สอดแทรกในการดำเนินงานของทุกๆโครงการในมูลนิธิเลยนะไหมคะ
ใช่จ้ะ พี่ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากพระบาทสมเด็จอยู่ มาเป็นต้นแบบ นำมา ใช้ซึ่งเป็นหัวใจของ มูลนิธิ เพื่อช่วยประชาชน ให้เขาได้อยู่รอดและยั่งยืน อันนี้ทำปุ๋ยหมัก
คือการฟื้นฟูของมูลนิธินะครับ ก็ทำตั้งแต่ทั้งบ้านทั้งอาชีพ ทั้งจิตใจนะครับ ในส่วนของบ้านเนี่ยเราก็มีทั้งบ้านชั่วคราว แล้วก็มีบ้านถาวรนะครับ ซึ่งเราก็ปีนี้เราก็ได้ทำไปเป็น นับถึงครั้งนี้ด้วยประมาณ 200 หลังแล้วนะครับ ซึ่งโครงการบ้านเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องใช้เงินมาก แต่ก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับ วันนี้มูลนิธิเนี่ย จึงตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังภัย ดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากนะครับ ที่จะทำเป็นต้นแบบ ที่เราเรียกว่าการเฝ้าระวังภัยเตือนภัยต้นแบบอุตรดิตถ์นะครับ หรือว่าเป็นอุตรดิตถ์ โมเดล warning system นะครับขึ้นมา โดยที่เราจะมีการซ้อม กับชาวบ้านไม่ใช่ว่าทุกที่จะเหมือนกัน ที่ไหนมีข้อมูลอะไรต้องใช้ข้อมูลนั้นในการตัดสินใจว่าจะ เมื่อไหร่จะเตือนภัย เมื่อไหร่จะอพยพ แล้วจะอพยพไปที่ไหนแล้วจะอพยพเสร็จแล้วจะไปที่ไหนต่อคือมันต้องเป็นขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับคือการเฝ้าระวังภัยเนี่ยท่านทรงมีพระราชปรารภว่า จริงๆแล้วสินทรัพย์ที่สูญเสีย ยังมีโอกาสเอาคืนได้ แต่ชีวิตเนี่ยนะครับที่สูญเสียแล้วเนี่ยหรือบาดเจ็บแล้วเนี่ย อาจจะเอาคืนเอาชีวิตที่เสียเอาคืนไม่ได้แน่นอนแต่การบาดเจ็บบางส่วนก็อาจจะเอาคืนไม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังภัย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ต้องตื่นตัวและต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและต้องสอนกันตั้งแต่เด็กครับ
ไม่ได้รับการบาดเจ็บนะครับก็ได้
อพยพอย่างระมัดระวัง safety safety
มีการสูญหายกี่คนครับ ข้ามลำห้วย นะครับในส่วนของผู้บาดเจ็บก็ลำเลียง โดยใช้เชือกครับ
นำมานำมานำมา ส่องไฟ ที่วัดนะหนูนะ ที่วัดเลยครับที่วัดเลย
จะอยู่ที่ไหน จะไกลเพียงไหนกันถ้าหากว่าฉันรู้ว่าเธอลำบาก จะตามไปหา พร้อมพากายและใจเอาไปฝาก สุดขอบฟ้าไกลๆฉันก็จะมา จะห่างแค่ไหน ไม่เจอกันแสนนานจะมาปลอบขวัญฉันขอเช็ดน้ำตา อยากให้เธอยิ้ม และได้มีชีวิตที่ดีกว่าจะมาเมื่อเวลา ที่เพื่อนมีภัยเพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่ง
คุณผู้ชมคะ2 สัปดาห์ที่ทางรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระกรณียกิจและการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมานั้นคงจะย้ำเตือนให้เห็นแล้วนะคะว่าความเดือดร้อนความลำบากที่เกิดจากภัยพิบัติอันน่ากลัวย่อมมาลายหายไปได้ถ้าหากคนไทยทุกคนนะคะมีน้ำใจช่วยเหลือและไม่ทอดทิ้งกันในยามทุกข์ยากค่ะ ในช่วงนี้นะคะ